สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ 2 din touchscreen Android เวอร์ชัน 5.1 นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.95 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คสเปคกันดูนะครับ ก็รองรับ Wi-Fi Built-in นะฮะ รองรับบลูทูธนะครับ สเปคเครื่องนะครับแรม1 จิกนะครับ ROM 16 จิกนะฮะ ตัวนี้quad core 1.6 นะครับ ส่วนปุ่มหน้าจอนะฮะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ภาษานะครับ ตัวนี้รองรับภาษาไทยนะครับ ก็รองรับได้หลายภาษาอยู่นะครับ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะฮะ GPS นะครับ รองรับระบบ control พวงมาลัยนะครับ ก็รองรับหลากหลายรุ่นรถอยู่นะครับ เวอร์ชัน Android 5.1.1 นะครับ แล้วก็ CPU A9 นะครับ ตัวนี้ข้อมูลแบบนี้ลูกค้าต้องเช็คนะครับ มาในส่วนของหน้าแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นYouTube กันนะฮะ เดี๋ยวเอาเพลงไก่ไก่ดีกว่านะครับ ก็เป็นเพลงประจำร้านของเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไป search หาเพลงอื่นกันบ้างนะครับ ระบบสัมผัสหรือว่าระบบทัชสกรีนนี่ต้อง ยอมรับเลยนะครับว่าเร็วจริง ๆ นะครับ
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนของ เว็บเบราว์เซอร์กันบ้างนะครับ เข้าไปหาเว็บ Thaicar-accessories ดีกว่านะครับ เว็บนี้เป็นเว็บยอดฮิตนะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาในเว็บนี้ได้นะครับ มีทุกอย่างให้ท่านได้เลือกชมนะครับ ที่นี่เขามีสินค้ามากมายนะครับ โอเคนะครับ ก็พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ระบบนำทางครับ GPS ครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ เมื่อเราพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะฮะก็สังเกตผลลัพธ์นะฮะก็จะมีเป็นตัวกรองไว้ให้นะครับ ยิ่ง พิมพ์ตัวอักษรไปเยอะเท่าไหร่ก็ผลลัพธ์ก็จะกรองน้อยลงเท่านั้นนะฮะก็จะ แม่นยำมากขึ้นนะครับ ในการค้นหา แล้วเราก็มาเลือกหา สถานที่ใกล้เคียงนะฮะหรือว่าที่เราจะไปนะครับ หมวดนี้เป็นการเล่นในแบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจำลองการเดินทางได้นะครับว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยใช้ ระยะเวลากี่นาทีนะครับ กี่กิโลกว่าจะถึงนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าได้นะครับในการเดินทาง
อีก300 เมตร ให้เลี้ยวขวา
ในกรณีที่เราใช้ระบบนำทางนะฮะเราก็สามารถไปใช้โหมดอื่นซ้อนขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดของ Music นะซึ่งจะอ่านเพลงจาก USB นะฮะเราก็สามารถเลือกเพลงกันได้นะก็จะขึ้นแท็บบาร์ขวามือมาให้เราเลือกนะครับ มาในส่วนของ วิดีโอนะครับวิดีโอก็จะมีอยู่2ส่วนนะฮะ คือส่วนที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ กับส่วนที่อยู่ใน USB นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกใช้ใน USB ดีกว่านะครับ ภาพที่ถ่ายทอดมาก็คมชัดมากๆนะครับ ดูกันเต็มตาเลยนะฮะ หน้าจอก็กว้างนะครับ
ลูกทุ่งอีสานกันหน่อยเถิดนะหลอยเมียมาเสียตัวกับซิงเกิลนี้ครับผม
ก็รองรับไฟล์ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MP4 ไฟล์ MPG นะครับ หรือว่าไฟล์ AVI นะฮะ หลักๆก็ อ่านได้หมดนะครับ มาในส่วนของไฮไลท์นะครับ Easy Connect นะฮะ ก็จะ Connect เกี่ยวกับระบบโทรศัพท์ขึ้นสู่หน้าจอนะฮะ ก็นี่เป็นการ Connect ของ iPhone นะครับ iOS นะครับ นี่ก็จะเป็นการเล่นในระบบออนไลน์นะครับ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต นี่ก็จะเป็น Facebook ของร้านนะครับ ท่านใดที่จะ ดูงานติดตั้งต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกดูกันได้นะครับ ใน Facebook นี้นะฮะ ไลน์ก็ใช้ได้นะครับ นี่จะเป็นไลน์ของทีมงานของร้านเหมือนกันนะฮะซึ่งสามารถแอดเข้าไปได้นะฮะ ไปติดตามไปดูผลงานต่างๆนะครับ โพสต์ทุกวันนะฮะ มีงานทุกวัน มาในส่วนของ Easy Connect อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นการ Connect ของระบบ Android นะครับ ซึ่งระบบ Android กับระบบ iOS ก็จะแตกต่างกันตรงการใช้งานนะครับ ถ้าเป็น Android ก็สามารถที่จะทัชสกรีนผ่านหน้าจอวิทยุได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการเล่นในโหมดของออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้งานได้จริงนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ต้องเช็คสเปคสินค้าก่อนนะครับ ว่าเป็น สินค้าเวอร์ชั่นไหนนะครับ ไม่ใช่ไป เล่นรุ่นราคาถูก แล้วก็เอามาเทียบกับราคาแพง ก็ไม่ใช่นะ ก็ไม่ถูกต้อง สินค้าที่ซื้อไปก็ต้องใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ไปซื้อสินค้ามาจากที่อื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่ทางทีมงานของเราทำอยู่นะครับ ก็ได้สอบถามว่า เอ๊ะ ทำไมสินค้าที่ซื้อไปใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับคลิปที่ทำไว้นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ตอบไปนะครับ เพราะว่าสินค้าที่คุณซื้อไปเนี่ย มันไม่ใช่สินค้าในแบรนด์ที่ทางทีมงานทำนะครับ เป็นคนละตัวกันฮะ คนละเวอร์ชั่นกันนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน 5.1 แท้นะครับ ก็ต้องใช้งานได้จริงแบบนี้นะฮะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทางทีมงาน ได้ present ออกไปก็สเปคทุกอย่างจริงหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันในเพลงประจำร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบกันไปนะฮะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางทีมงาน Thaicar-accessories ได้นะครับ วันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ